รักแท้ไม่ได้เห็นได้ด้วยตาแต่เห็นได้ด้วยใจ มีผู้หญิงคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุทำให้เธอต้องสูญเสียการมองเห็น เธอทุกข์ทรมานมาก แต่เธอยังมีสามีที่ดีที่คอยให้กำลังใจเธอและปลอบใจเธอเสมอมา จนกระทั่งวันที่เธอเริ่มชินกับชีวิตที่ไร้ภาพ เธอเริ่มได้งานใหม่ชีวิตใหม่ทำให้สามีของเธอขับรถไปส่งเธอทุกๆเช้าในที่ทำงานใหม่ของเธอ แต่ที่ทำงานใหม่ของเธอนั้นกับที่ทำงานของสามีอยู่กันคนละทาง อยู่มาวันหนึ่งสามีก็มาเปิดใจคุยกับเธอว่าที่รักหลังๆผมไปทำงานสายตลอดเลย ผมเริ่มโดนที่บริษัทว่าคุณต้องเรียนรู้วิธีการเดินทางไปทำงานด้วยตัวเองนะ เพราะผมคงไม่สามารถขับรถไปส่งคุณได้เหมือนที่ผ่านมาแล้วล่ะ นาทีนั้นภรรยาตาบอดก็น้อยใจสามีเป็นอันมาก แต่โดยนิสัยที่เข้มแข็งของเธอ เธอก็บอกว่าได้ แล้วเธอก็ทำตามใจสามี เริ่มฝึกที่จะขึ้นรถเมล์ไปทำงานเอง ช่วงแรก ๆ ที่เธอขึ้นรถเมล์ไปทำงานนั้น เธอไปด้วยความยากลำบาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานหลายเดือน เธอก็เริ่มชิน และในที่สุดเธอก็คล่องตัวในการขึ้นรถเมล์ไปทำงาน วันหนึ่ง ก่อนที่รถเมล์จะถึงป้ายที่ทำงานของเธอ กระเป๋ารถเมล์ก็เข้ามากระซิบข้างๆหูเธอว่า รู้ไหม คุณเนี่ยช่างเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาจริงๆนะ เธอก็ขำแล้วก็บอกว่าฉันเนี่ยนะน่าอิจฉาน่าอิจฉาเรื่องอะไรล่ะ กระเป๋ารถเมล์ก็เลยบอกว่าก็ตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา ฉันเห็นผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งขึ้นรถเมล์มาพร้อมกับคุณ นั่งตรงเบาะข้างหลังคุณ คอยทำท่ากันคนให้คุณ และเฝ้ามองคุณด้วยความห่วงใย ลงรถเมล์ไปที่ทำงานพร้อมคุณ ดูจนมั่นใจว่าคุณเข้าบริษัทเรียบร้อยแล้ว และทุกๆเย็นเราก็จะพบเขายืนรอที่ป้ายรถเมล์พร้อมกับคุณ และเฝ้าดูแลคุณด้วยความห่วงใย ตลอดจนลงรถพร้อมคุณที่บ้าน คุณอาจจะไม่รู้ แต่มีผู้ชายคนหนึ่งที่รักคุณมากๆเลยนะ พอเธอได้ยินดังนั้น เธอก็ถึงกับสะเทือนใจน้ำตาไหลด้วยความตื้นตัน สามียังคงดูแลเธออย่างชิดใกล้ และเขาน่าจะเหนื่อยยิ่งกว่าตอนที่เขาต้องคอยขับรถรับส่งเธอซะอีก ในตอนนั้นเอง เธอนึกถึงคำพูดที่เขาเคยพูดออกมาลอยๆว่าที่รักชีวิตคนเราไม่แน่นอนจริงๆนะ ดูอย่างคุณสิ เมื่อวานคุณยังมองเห็น วันนี้คุณก็มองไม่เห็นแล้ว เมื่อเสียงนั้นก้องขึ้นมาในใจ เธอจึงเข้าใจแล้วว่าเขามองการไกลจริง ๆ ว่าหากวันไหนเขาไม่อยู่ อย่างน้อยเธอต้องดูแลตัวเองให้ได้ อย่ารีบตัดสินใครที่เขาผลักให้คุณต้องลำบากขึ้น ถ้าความลำบากนั้นจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เพราะ